เนี่ย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ทางซ้ายไหนละสิริ เข้าไม่ได้เลย ครับวันนี้ผมอยู่แพนี้นะครับแพเจ้าพรไชโยสีเหลือง ดูสภาพโดยรอบนะ บรรยากาศรอบๆแพไชโยนะครับ ช่วงนี้น้ำแดง เดี๋ยวผมลงไปแพนี้นะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องผมนะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่แพเจ๊พรไชโยนะครับอ่างทอง นะเพิ่งมาถึงเดินทางจากนครปฐมมา ตอน 4 โมงเย็น มาถึงก็ตอน 6 โมงจะครึ่งนะครับแวะมาเรื่อย คำทางมาเรื่อยถาม GPS มาเรื่อยนะ ก็บรรยากาศโดยรอบ โอเคนะครับแพเขาสะอาดสะอ้านดี หลายคนเคยมาแล้วก็น่าจะ เห็นรีวิวของหลายๆท่านอยู่ นะครับ นะ จุดนู้นที่เห็นไกลๆนู่น มีคนเขาได้ปลานะฮะ แต่ว่าเขายังเอาเข้าไม่ได้เพราะว่า ปลาไม่ยอมนะนี่นะเขาบอกว่าเจ้าของแพบอกว่ามาจากวัดนะเขาใช้เบ็ดระแวงนะยาวขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นของชุดผมกันต่อนะครับ ช่วงนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่ โอเคนะครับ ครับตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะแต่ยังไม่ได้ลงเบ็ดตอนนี้เราจะมาผสมเหยื่อวันนี้ผมจะเน้นตกด้วยหัวเชื้ออย่างเดียวนะครับจะลองดู นะก็จะมีนะครับ หัวเชื้อ กินฟิตนะครับ1 ขวดเดี๋ยวเรามาผสมน้ำแล้วก็ขนมปัง20 บาท1ถุงน้ำ ไม่ต้องเต็มแก้วนะครับนะแก้วขนาดนี้นะแล้วก็ลำนิดนึง นะครับครึ่งถุงแล้วก็กากมะพร้าวอันนู้นนะครับก็เดี๋ยวจะให้น้องต้นนะครับใส่ป่าผสม โอเคน้องผสมเลย ก็ ขนมปังกันก่อนเลย
ตามด้วยนี่
ตามด้วยมะพร้าวนะครับ ตามด้วยมะพร้าวหนึ่งกำมือนะครับกำมือใหญ่มะพร้าวแห้งนะครับมะพร้าวแห้ง เคล้ามะพร้าวกับ ขนมปังให้เข้ากันนะครับ แล้วก็หัวเชื้อผสมน้ำนะครับ หัวเชื้อครึ่งขวด
เปิดสดๆเปิดสดๆเนี่ยนะครับ
เปิดสดๆเลยนะครับ ลองดูนี่ สนับสนุนโดยหัวเชื้อกรีนฟิตนะครับ มาลองกันดู โอเค กลิ่นหอมนะครับ
เย้ายวนเหลือเกิน
คนให้มันเข้ากัน ใช้ผสมแทนน้ำนะครับ วันนี้จะเน้นเหยื่อที่ง่ายๆนะครับ
ประโยชน์ใกล้ๆ
ลองดู ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่แพเจ๊พรไชโยนะครับ จะลองดูว่าตกด้วยหัวเชื้อขนมปังลำเนี่ยกากมะพร้าวนะฮะจะมีตัวไหมครับวันนี้ แล้วก็เคล้าให้เข้ากัน
ตามด้วย
ตามด้วยลำครึ่งถุงนะครับ วันนี้จะไม่เน้นลำนะครับ เพราะว่าน้ำไม่แรงนะครับ
แล้วก็ตีอีกทีหนึ่ง
แล้วก็น้ำที่เหลือเข้าไปอีกทีหนึ่ง ให้เหยื่อมีลักษณะ จับตัวดีนะครับ เหนียว นุ่มนะครับ วันนี้เรามากี่คัน 2 4 6 8 10 2 4 16 วันนี้เรามา16คันนะครับ16คัน จะลองดูว่า เราอยู่2กะนะครับ พรุ่งนี้ถึงพรุ่งนี้เย็นนะครับ เป็นกรณีพิเศษนะครับ นี่ขอเขา
โอเค
โอเคนะครับ เหยื่อน้องผสมเสร็จแล้ว
เป็นลักษณะนี้นะครับ
นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นะ โอเค ปูเหนียวนุ่มนะครับ ลองบีบดู นะฮะ บีบดู โอเคนะครับ เหนียวนุ่ม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มตีกันเลยนะครับ ติดแล้วมั้ง โดนป่ะ ฮะ อยู่ไหม นวบเลยอ่ะ เขาบอกให้ปล่อยไว้ก่อน เสียงมันดังไง เริ่มกินแล้วนั่นน่ะ อยู่เหรอ ฮะ อยู่ป่ะต้น จะได้เอาสวิง น้องได้ปลากระทิงมาตัวหนึ่งข้างหลัง ยาวใช่เนี่ย จะกินลึกใส่จะไม่ปลด ต้องตัดสาย
ต้องตัดสายฮะ
ตัดสายแล้วไว้เช้าก็เดี๋ยว ห่อด้วยมะเขืออะไรประมาณนี้ น่าจะดี
น่าจะดี
โอเคปลดไม่ได้แล้วครับตัดเลย ตัวสวย ลองวัดความยาวกับขวดดิ
โอ้
ขวดน้ำนี้ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อีกสัก 4-5 ตัวนี้น่าจะผัดชาน่าจะโอเคนะโอเคครับ ทำอะไรกันเนี่ยสองคนน่ะ ทำอะไรกัน หาปลาชายฝั่งครับดึกๆดื่นๆนั่นน่ะ ท่อมท่อมท่อมไปเรื่อยเลย ทีมงานไปหาปลาชายฝั่งมาแล้วครับ ปักเบ็ดชายฝั่ง เอาหลายๆรสชาติ ได้ปลาอะไรมา
ปลาช่อนครับ
ช่อน อุ้ยตัวสวยขาวเลยนะ ไม่เห็นตัว
ตามน้ำเลย
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวเช้าผมผ้าให้ โอ้ย
ซามูไรเลย
ตีสองปลาช่อนครับ ช่อนได้อีกตัว
แต้มที่สองครับ
ตัวแต้มที่สองตัวที่สองปลาช่อน ริมฝั่งครับริมฝั่ง ตัวใช้ได้เลยปลาช่อน ครับสวัสดีช่วงใกล้สว่างตีสี่กว่าๆนะครับ ก็เมื่อคืนหลังจากที่ได้ตะโกกกับปลาช่อนมาก็ เงียบเลยนะฮะ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ช่วงเมื่อคืนที่บางช่วงนะครับในคลิปเนี่ยที่ต้องปิดเสียงเพราะว่า มีหลายแพนะครับที่ว่าเปิดเพลงเสียงดังมากแล้วก็มันเข้ามาในคลิปนะครับผมจำเป็นต้องปิดเสียงนะครับ นะ ตอนนี้น็อกกันไปหมดแล้ว ครับเพราะว่าแพมันอยู่ใกล้กันนะครับแล้วเขาเปิดเพลงเสียงดัง เสียงดังจัดเลย ก็ ทำให้ต้องปิดคลิปเพราะไม่งั้นอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาชมผลงานของเมื่อคืน คร่าวๆก่อน นะครับ จะมีตะโกกนะครับใหญ่ๆกับตวงปลาช่อน2นะครับ ปลาหางแดงแล้วก็ ปลากดหนีได้ไป2ตัวนะครับทะลุกระชังไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลาอื่นอีกนะครับที่น้องตกได้ ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ตกได้หลังแพนะครับ ปลากระทิงกับปลาฉลาดนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะ นี่ครับ แช่น้ำแข็งไว้ ลอกเยอะ ก็ สรุปของคืนได้เท่านี้นะครับเดี๋ยว ช่วงเช้านี่ลุ้นกันต่ออีกช่วงหนึ่งนะครับขอบคุณครับ เช้ามาสังกวาสน้อยต้อนรับแล้วครับ ทุ่นลอย
ลอยแล้วก็วิ่ง
ตะกร้อวิ่งไซส์ ใช้ได้เลย ตัวแรกของเช้า โอเคครับ ครับหลังจากตอนเช้าที่ได้ปลาไปตัวหนึ่งแล้วตอนนี้ใกล้เวลา หมดเวลาแพนะครับ ประมาณ 10 โมง ตรงนี้ก็ฟ้าฝนตั้งเขามาลมแรง ยังไม่ได้ตัวเพิ่มเลยนะครับ เงียบมาก แต่ละแพไม่มีคนเลยนะตอนนี้ เงียบ นี้เขากลับกันหมดแล้วเพราะมันได้เวลาแพแล้วนะครับได้เวลาแพที่เขากำหนดไว้นะครับ แพเจ๊พรก็จะให้ออกประมาณ 11 โมงนะครับ ก็ผมขอ ปิดคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็คงทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ นะมันฝนฟ้ามาอีกแล้ว นะตกปลาหน้าฝนก็อย่างนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะสรุปผลงานให้ดูนะสักครู่นึงนะครับ ครับขออนุญาตส่งงานนะครับหมดเวลาแพแล้วครับ ก็ได้ปลาตะโกกไซส์ใหญ่ตัวหนึ่งครับปลาช่อน2ตัวทำกับข้าวไปแล้ว และลูกปลากา แล้วก็ปลาสังขวานะครับ แล้วก็ในนี้ จะเป็น ปลากระทิงนะครับ ปลากระทิง 3ตัวนะครับ แล้วก็ปลากดคัง2ตัว ทำกับข้าวไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ก็ผมขอสรุปงานแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ